เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและผู้บริหารทุกท่าน และผู้มีเกียรติจากหริหราสมนะคะ ดิฉันนางสาวยานินวิจิตรนาวิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 ประธานสภานักเรียนโรงเรียนเถินวิทยาค่ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ซึ่งทุกคนที่ได้รับทุนการศึกษาล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติทั้งด้านการเรียนดี ประพฤติดี และมีจิตอาสา ช่วยเหลืองานของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเป็นนักเรียนที่มีความประพฤติดี มีศีลธรรม เป็นผู้นำของเด็กและเยาวชน ในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ มีความกตัญญูต่อบิดา มารดา และผู้ปกครอง ช่วยเหลือผู้ปกครองในการประกอบอาชีพและหารายได้ เป็นที่ชื่นชมของเพื่อนๆ และคณะครู ดิฉันขอกราบขอบพระคุณคณะผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มีจิตอาสา ร่วมกันอนุเคราะห์ให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนโรงเรียนเถินวิทยาในครั้งนี้ ซึ่งดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกคนที่ได้รับทุนจะนำทุนนี้ไปใช้ประโยชน์ และพัฒนาตนเองอย่างคุ้มค่า ให้เกิดผลประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น และในนามของสภานักเรียนโรงเรียนเถินวิทยา โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศประจำปี 2558 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตโรงเรียนเถินวิทยาของเราจะได้รับความอนุเคราะห์อันดีงามจากท่านผู้มีเกียรติที่มาจากหริหราสมอีกครั้งค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอกล่าวขอบคุณแทนทุกๆคนในที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ